อ่ะพี่กุ้งเห็นว่าวันนี้มาจากโคราชเลยมาทำอะไรกันเอ่ย
ให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจอาบีกับนกอุศนี
ครับวันนี้
จริง
เพราะเขาเป็นคนดีเนาะ
ทำไมถึง
คือเขาไปช่วยอะไรยังไง
มองว่าอาบีเป็นคนดีแบบเราสัมผัสไง
คือจากที่สัมผัสเขามาชอบมาทำบุญที่วัดบ้านเราน่ะ แล้วคือแบบ
ใช่ค่ะ
คำพูดคำจาดีมากคือแบบ เราเป็นชาวบ้านเนาะเราก็คิดแต่ว่าดาราจะต้องหยิ่งจองหองอะไรเงี้ยแต่เขาแบบดีมากเป็นกันเองมากแล้วก็ รักหมาแล้วเขาก็เป็นคนที่ชอบ เชื่อพวกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
สิ่ง
บาปบุญคุณโทษอ่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
รู้จักมากี่ระยะเวลาเท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่นะ
ถามว่ารู้จักนานไหมก็ไม่นานนะคะแต่ว่าคือสัมผัสได้ว่าแกแบบคือดีกับพวกเราอะค่ะดีกับชาวบ้านนะคะ
จิตใจดีเป็นคนจิตใจดี แล้วก็ทำบุญแล้วก็ไอ้ทำสังฆทานทำถวายพระไตรทำโรงทานเอาอาหารไปเลี้ยงบ้านพักคนชราอะไรอย่างเงี้ยประจำ
คนชรา ค่ะ
ครับวันนี้มากี่คนครับ
วันนี้มา10 กว่าคนแต่ก็มี
ก็ ค่ะ
มาไม่ได้เนอะเพราะรถมันเต็ม
ตอนแรกว่าจะมาทั้งหมู่บ้านจริงไหม
อืม
ใช่ค่ะชาวบ้านก็
มาหลายคน
ส่งกำลังใจมาให้ค่ะก็ฝากมาค่ะ
เห็นว่าอยู่ในเหตุการณ์วันที่ตำรวจไปบุกจับด้วยเรา
ใช่
อยากให้เล่า
ใช่
ยังไง
ว่าเหตุการณ์บรรยากาศวันนั้น
คือวันนั้นอ่ะเขาจะส่งมีตำรวจมาตามบ้านนะแต่ไม่ได้ใส่ชุดนะก็แบบ
นอกเครื่องแบบ
นอกเครื่องแบบแล้วก็มาตามบ้านแล้วก็แบบ
อ่าใช่ค่ะ
มาถามบ้านนู้นบ้านนี้เอารูปมาว่าเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ไหม
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วบอกว่าเอาทำไมหรอเขาขโมยเหมือนเขาขโมยรถมาเป็นรถ BM สีดำอย่างเงี้ย คือชาวบ้าน
ซึ่งไม่ใช่ความจริงใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งชาวบ้านอ่ะเขาก็แตกตื่นนี่เพราะว่าเขาอยู่กันสงบเนาะ
ชาวบ้าน
อย่างเงี้ย แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งที่ไปดักจับอาบีกับนกหลังจากที่เขาไปถวายเพลที่พระวัดแล้วอ่ะก็ไปขับรถปาดหน้าเขาเลยเหมือนในหนังน่ะ
ครับ
แล้วก็ผู้ชาย
อืมอืม
ตั้งหลายคนอ่ะลุมล้อมน่ะ
ซึ่งเรา
น่าสงสารน่ะพี่สงสารเขา
พฤติกรรมที่เรารู้จักกับอาบีนี่คือเขาไม่ได้มีทีท่าว่าเขาหลบหนีอะไรมาคือเขามาทำบุญปกติ
ไม่ใช่คนละไม่ ได้หลบหนีเลยถ้าหลบหนีเขาจะมาทำโรงทานทำไม
เหมือนเป็นการกลั่นแกล้งไหมคะเราที่เราคิด
พี่ว่าเหมือนเขาโดนกลั่นแกล้งอะไรกันหรือเปล่า
รู้สึกว่ามันเกินไป
ใช่พี่ว่ามันเกินไป
ใช่ค่ะ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของเรานะคะ
เห็นว่าชาวบ้าน เห็นว่าชาวบ้านรู้สึกว่าเป็นการเกินกว่าเหตุ
ทำเกินกว่าเหตุใช่
ใช่ค่ะ
เห็นว่ามีการยื่นเรื่องไปที่สำนัก
ผู้หญิงแค่2 คนน่ะ มีคอมมานโดมีภาค3มาอย่างเงี้ย
เห็นว่ายื่นเรื่องไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
ใช่ครับผมเป็นคนมายื่นเรื่องเองครับ
เข้ามาครับ
เข้าเลยค่ะ
เพราะ
ยื่น
อ่ะยื่นเรื่องว่ายังไงบ้างคะ
ผมไป
เหตุการณ์มันเป็นยังไงครับที่เห็น
ยื่นเรื่องที่สำนักงาน
เดี๋ยวต่อเลยเนาะพวกพี่
ตำรวจแห่งชาติ ที่กรุงเทพ ผมเชื่อว่าตอนนี้ผมได้รับความร้อนคือว่าผมไม่รู้ว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวไปตรงนั้นไม่ทันนะมากับรถกับเขาน่ะ
ทำเกินกว่าเหตุนะเพราะว่ามาบอกผมแล้วก็เอาบัตรประชาชนของทะเบียนราษฎร์คนหนึงบอกว่าขโมยรถบีเอ็มสีดำ แล้วว่าผมมีส่วนรู้เห็นหรือเปล่าผมก็บอกผมไม่มีส่วนรู้เห็น
แม่
ผมก็รอฟังข่าวนะว่ามันจะเป็นยังไงผมก็เลย
ไปถามแม่เป็นลมเลย คนแก่เนาะ
ร้อนใจอ่ะแม่ผมเสียใจไงแม่ผมไม่สบายด้วยชาวบ้านผมอายด้วย
ไปไหนก็มีแต่คนถาม
ออกไปใครก็ถามหาว่าบ้านเราไปขโมยรถบีเอ็มหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เขา ขโมยรถเขามาหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ผมก็เลยมาร้องเรียนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แต่ก่อนนั้นอีกไม่กี่วันตำรวจโทรมาว่าน้องเรียบร้อยแล้วนะเอาผมก็งงเอาเรียบร้อยแล้วจับรถได้แล้วเหรอไม่ใช่น้อง
คดีหมิ่นประมาท
พี่จับ ดาราคดีหมิ่นประมาทเอาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับบ้านผมอ่ะ
เอ้า เออ
แม่ผมก็ไม่สบายข้างบ้านผมก็อายเขาผมก็เลยมาขอความเป็นธรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม อืม อืม
ในส่วนของพี่กุ้งเท่าที่รู้จักกับบีเขาเคยตอบทุกข์นะครับกับเรื่องนี้กับเรื่องเคสที่มันเกิดขึ้นของจักจั่น
ไม่ ไม่ไม่ไม่
ไม่นะคะ
เคย
ไม่เคย
คืออบิ
ไม่เล่าอะไรให้ฟังเลยเหรอ
เราดูจากสื่ออย่างเดียวเลยเราแต่เราเห็นความจริงว่าเขาไม่ใช่แบบนั้นไง
อ่า อืม
เราก็เอ้าในสื่อเห็นโซเชียลด่าเขาเสียเสียหายเนาะก็เลยสงสารชาวบ้านก็เลยสงสาร
ซึ่งอาบีเนี่ยมาทำบุญก่อนที่จะเกิดเหตุอีกใช่ไหมคะที่ชอบมาช่วยเหลือชาวบ้านนะ
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
คะ
ใช่
อาบีเขาเคยบอกนะครับว่าเขารู้สึกรักจั๊กจั่น
เขาบอกว่าเขารักเหมือนลูก
เขารัก แกรักมากเลยนะ
อืม
รักมากเลยแหละขนาดแบบ เขาแบบทำขนาดนี้เนาะยังทำบุญน่ะทำบุญใส่ชื่อ
ทำอะไรบ้างทำ
ที่เขาทำเนี่ยเขาใส่ชื่อตลอด
เข้าใจ แต่ชื่อจั๊กจั่น
ใช่เขาทำบุญให้
อืม เห็นบอกว่าณวันนี้ทั้งหมู่บ้าน
เขารักเหมือนลูกอ่ะ
รู้สึกยังไงกับจักรจันทร์บ้างครับผม
รถมาตามแล้วอ่ะ ฮะ
ตอนนี้ทั้งหมู่บ้านรู้สึกไงกับจักรจันทร์บ้างครับ
เราไม่รู้
ก็
อันนี้เราอ่า
เรื่องเขาอะเนาะเราไม่ยุ่งเรื่องเขาเรารู้ตัวว่าเออเขารู้สึกเป็นคนดีเราก็อยากเอาใจ
เรา
อุ้ยรถเขาจะไป
ช่วยเขา
ใช่ค่ะ
รถเขาจะออกแล้วเดี๋ยวพี่ตกรถ
อะไรเงี้ยมาช่วยแบบนี้
รถอะไรพี่มา
อ่ะอ่ะ
แสดง
พี่กุ้งต้องไปละ
นี่ก็
โอเคนะครับ
ค่ะ
พี่กุ้งต้องไปละ
ขอตัวนะครับขอบคุณ
อ่ะแล้ว
ขอบคุณ
มากนะครับ
วันนี้ได้เห็นอาบีรู้สึกไงบ้างครับความรู้สึกเรา
ค่ะ
สงสารเลยร้องไห้เลยเนี่ยไอ้นี่ร้องพาร้องก่อนเลยเนี่ย
ถ้าอาบีให้จะให้ถ้าอาบีจะให้เป็นพยานที่ศาลเป็น
คือแบบ
ยินดีจ้ะ
ได้ไหมครับ
ยินดีค่ะ
ได้เพราะเป็นความจริงครับเพราะผมก็ไปร้องเรียนผมมีเอกสารหมดเลย
ยินดีพวกพี่พูดเรื่องจริงเอาพี่ไปสาบานวัดไหนก็ได้
พี่กลัวโดนกระแสถล่มกลับไหมว่าเออมา
ไม่เพราะพี่ไม่ใช่คนสำคัญในสังคม
เพราะว่าพี่โดนกระทำนะน้องพี่ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยเรื่อง
พี่แค่ชาวบ้านธรรมดา
ครับ
ดาราจับอะไรกันน่ะแต่พี่เดือดร้อนไง
เออ ครับ
พี่ก็เลยรู้สึกเนี่ย
เนี่ยแค่ทุกวันเนี้ยออกไปไหนเขาถามขโมยรถ
ตอนนี้พี่ก็เลยอยากให้กำลังใจเขา
โอ้ย
เข้ามาเหรออยู่ในขบวนการเหรอ
ก็ แสดง
รถจะไป
อะไรแบบนี้
ว่ายืนยันว่าเราไม่ได้โดนจ้างมา
แล้วอ่ะ
ไม่เกี่ยวครับสาธุให้ตายต่อหน้าพระไม่เกี่ยวเลยไม่เรื่องเงินอะไรเลย
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ค่ะโอเค
พี่ไปก่อนเนาะ
โอเคครับ
ไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ผมขอตัวนะครับ
นะคะ
พี่กุ้ง
มี
ผมครับ
ขอบคุณมากนะ
อะไรก็เบอร์พี่